สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้ก็ยังคงเป็นลายหมวกถวายพระเหมือนเดิมนะคะอันนี้เป็นลายที่ 6 แล้วเนาะ ลายนี้เราจะใช้ไหมนะคะจะใช้ไหม4พายหรือ8พายก็ได้นะคะหรือ5พายก็ได้ ลักษณะของลายมันจะเป็นลายบางๆอันนี้ต้นฉบับนี้ครูใช้ไหม เส้นเดียวนะคะใช้ไหม5พายเส้นเดียว นะคะ หรือว่าใครจะใช้เส้นคู่ก็ได้นะคะหรือใช้8พายก็ได้ มันเป็นลายบางๆถักง่ายๆนะคะ ตามต้นฉบับนี้ หมวกมันจะ เดี๋ยวครูวาดให้ดูนะแป๊บนึง นะคะลักษณะของหมวก ก็จะกว้าง8นิ้วนะคะ ยาว ประมาณ9นิ้ว นะคะเพราะเวลามันใส่นี่มันก็จะยืดหยุ่นได้อะนะคะเพราะมันเป็นไหมพรมยิ่งถ้าใครใช้ไหมใช้วัสดุอื่นๆก็ได้นะคะแล้วแต่ตามชอบเนาะแต่อันนี้ครูยังใช้สีนี้อยู่เพราะว่าถือว่าถักหมวกถวายพระท่านไปด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เข็มที่ใช้ก็ยังเป็นเข็มเบอร์เดิมคือเข็มเบอร์ 5/0 6/0 นะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่เราจะเริ่มกันด้วยวิธีถักโซ่นะคะ ครูบอกไปยังว่าใช้เข็มเบอร์ 5/0 6/0 นะ เราจะมาเริ่มกันด้วยโซ่ ตามถนัดนะคะ เราจะเริ่มด้วยโซ่ 6 เมื่อเราได้โซ่ 6 แล้วเราก็ทำให้มันเป็นวงกลม แทงไปแบบนี้พันขึ้นมา แล้วก็ดึงเลยออกไปเลย เราก็จะได้วงกลมแล้วนะคะทีนี้เราก็โซ่3พอ1คอลงช่องเดิมนี้ นับโซ่3ไปด้วยก็เป็น2 3 4 5 6เราจะทำทั้งหมด12ขานะคะ เมื่อเราถักมาครบ12แล้วนะคะ12หลักแล้วเนาะเราก็จะจบแถวโดยวิธีนะคะนับไป1ช่อง2ช่อง3ช่องนะคะ ไอ้ตรงโซ่แรกเนี่ยนับไป3ช่องนะคะแทงลงไปพันขึ้นมา แล้วก็ดึงผ่านไปเลย นะคะอันนี้ก็เป็นวิธีจบแถว ต่อมานะคะเราโซ่4 1 2 3 4พอ1คอ ลงช่องนี้ลงช่องแรกนะคะ พอ1คอลงช่องถัดมา โซ่1พอ1คอลงซ้ำช่องเดิม เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเราลง2ครั้งแล้วพอ1คอช่องถัดมา แล้วก็โซ่1พอ1คอลงซ้ำช่องเดิม นะคะเมื่อครบ2แล้วก็พอ1คอลงย้ายมาช่องถัดมา โซ่1พอ1คอลงช่องเดิม เมื่อครบ2แล้วพอ1คอย้ายช่องถัดมา โซ่1ก่อนที่จะลงอีกครั้งหนึ่ง นะคะเมื่อครบ2แล้ว เราก็พอ1คอย้ายมาช่องถัดมา ลักษณะของงานเห็นไหมคะมันจะเป็นตัว V ถักวนมานะคะ จากที่เราถักวนมาแล้วนะคะเราก็จะ จบแถวโดยวิธีเดิมนะคะนับไป1 2 3ลงช่องที่3แล้วก็พันไปเลยนะคะพันผ่านไปเลย ทีนี้ครูจะมาสรุปให้ฟังนิดนึงนะคะว่าตอนที่เรา ลงช่องเดิมเนี่ย พอ1คอ1ครั้งแล้วเราจะลงอีก1ขานี่เราต้องมีโซ่1นะคะแต่ระหว่างที่เราจะข้ามมาอีกช่องหนึ่งเราไม่ต้องโซ่นะ ใครไม่เข้าใจลองกลับไปดูคลิปนะคะ ย้อนไปดูคลิปนิดนึงนะคะ ช่องแรกแถวแรกนะคะ แถวแรกจะเป็น12นะคะพอแถวที่2มันก็จะต้องเป็น24ต่อมานะคะเราจะขึ้นแถวใหม่ เราจะขึ้นแถวใหม่ต่อมาเราขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่4นะคะ1 2 3 4พอ1คอลงช่องแรกนี้ นับโซ่4ไปด้วยก็เป็น2นะคะโซ่1ลงช่องเดิม3เมื่อครบ3แล้วพอ1คอ ช่องนี้ไม่ลงนะตรงนี้ไม่ลงลงนี้ นับ1โซ่1นับ2ขั้นด้วยโซ่1นับ3เมื่อครบ3แล้วพอ1คอช่องนี้ไม่ลงนะมาลงตรงนี้ นับ1โซ่1 2โซ่1 3เมื่อครบ3แล้วพอ1คอช่องนี้ไม่ลงนะเนี่ย มาลงนี่ นับ1โซ่1นับ1แล้วก็โซ่1เราจะขั้นไปด้วยโซ่1นะคะเมื่อเราครบแล้วเราก็ย้ายช่องมาช่องตัวนี้ไม่ลงย้ายมาลงนี่ เหมือนเดิม ทำ3ขาโดยมีโซ่1ขั้นเมื่อครบแล้วนะคะ ช่องนี้ไม่ลงย้ายมาลงช่องนี้ ระหว่างที่เราย้ายช่องมาเราไม่ต้องทำโซ่นะคะ แต่ระหว่างที่อยู่ในช่องเราต้องทำโซ่ เมื่อครบ3แล้วช่องนี้ไม่ลงนะลงช่องนี้ แล้วระหว่างที่อยู่ในช่องเราก็ต้องตามมันด้วยโซ่1ลักษณะของงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ทำวนมานะคะ เมื่อเราถักวนมาครบแล้วเราก็จะจบแถวด้วยวิธีเดิมคือวิธีนับไป1ช่อง2ช่อง3ช่องลงช่องที่3นะคะ แทงลงไปแล้วก็พันออกมาแล้วก็ดึงออกไปเลย ลักษณะของงานเราก็จะได้แบบนี้สำหรับแถวนี้ ตามครูไปทีละแถวนะคะแล้วจะไม่งงเนาะ แถวต่อมานะคะขึ้นต้นด้วยโซ่4เหมือนเดิม1 2 3 4พอ1คอลงช่องแรก พอ1คอนะคะช่องนี้ไม่ลงนะให้ลงช่องถัดมา โซ่1ลงซ้ำไปอีก1นะคะเมื่อครบ2แล้วก็พอ1คอย้ายมาตรงนี้ โซ่1เมื่อครบ2แล้วย้ายมาช่องนี้ โซ่1นะคะเมื่อครบ2แล้วย้ายมาช่องนี้ จะให้สังเกตที่ลงช่องนะคะเราจะลงตรงที่3ขาเนี่ยเห็นไหม ไอ้ตรงเนี้ยตรงระหว่างนี้ไม่ต้องไปลง นะคะระหว่างนี้ไม่ต้องไปลงนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเพลินลงตรงนี้แล้วมันจะไม่เป็นลายนะคะมันเป็นลายเหมือนกันแต่มันเป็นลายอื่นนะ ให้ลงตรงช่วงที่เป็น3ขานี้ เมื่ออันนี้เมื่อครบ2แล้วพอ1คอย้ายมาลงนี้ นับ1โซ่1นะคะ2ครั้งเมื่อครบ2แล้วย้ายมาลงนี่ ระหว่างขามันโซ่1แต่ตอนที่เราจะย้ายช่องเราไม่ต้องมีโซ่อะไรนะคะ แถวนี้เราก็จะลงช่องละ2หลัก ตามมาทีละแถวนะ เรามาดูลักษณะลายนะคะ ลักษณะลายก็จะเป็นแบบนี้ ถักวนมานะคะ เรามาดูวิธีจบแถวนะคะ วิธีจบแถวแล้วก็จะจบเหมือนเดิม คือนับไป1ช่อง2ช่อง3ช่อง ลงช่องที่3แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไปเลย นะคะ อันนี้คือลักษณะของการจบแถว ครูจะไม่พูดถึงการจบแถวแล้วนะ เพราะว่าการจบแถวจะเป็นลักษณะนี้ไปจนตลอดทั้งหมวกนะคะ การขึ้นแถวก็จะอยู่ที่โซ่4 1 2 3 4นะคะ อันนี้คือการขึ้นแถวใหม่